ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ก็อยู่กับผม Tutaxa Happy Biker นะครับผม วันนี้เราก็จะไปทำงานครับทุกคน ตอนนี้ก็สายมากแล้วนะ เฮ้ย อะไรจะสายกันขนาดนี้ คือผมแบบ ช่วงนี้ก็คือเราไม่มีคลิปอะไรลงครับทุกคนต้องแบบแต่ละวันเนี่ย ไอ้น้อง800ผมก็ยังแบบคลุมผ้าอะไรอยู่นะ แต่ไม่ได้แบบดูดิ สภาพนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะไปหาพี่สาวคนหนึ่งนะครับผมคือ แกนัดถ่ายภาพนะ อยู่ที่สุวรรณภูมิก็คือเย็นวันเสาร์นี้นะครับทุกคน เรามีนัดถ่ายภาพนะครับ ผมก็ เดี๋ยวจะชวนเพื่อนไปด้วยนะ ก็จะชวนเป็นไอบีนะไอบีก็น่าจะแบบรถยังไม่เสร็จนะครับทุกคนตอนนี้ก็น่าจะขี่เป็น อะไรว่า GSX 1000ป่ะ เดี๋ยวไปถึงนู่นผมก็จะไปเปลี่ยนรถกับมันนะ เป็น GSX 1000นะครับทุกคน เอาเป็นว่า เดี๋ยวให้ทุกคนติดตามนะ ผมก็อยากเห็นพี่สาวคนหนึ่งเหมือนที่แกนัดถ่ายรูปผม คืออยากเห็นตัวจริงแกนะคือเราเห็นแค่ในรูปอะไรเงี้ย แต่ก็โทรคุยกันบ้างนั่นแหละ เปิดกล้องอะไรเงี้ยแหละแต่เราก็อยากเห็นตัวจริงนะทุกคนเนาะ ว่าพี่สาวแกจะน่ารักขนาดไหนนะทุกคน ตอนนี้ชีวิตผมมันก็แบบ ติดอยู่กับ น้องสแตมอยู่ <laughs> ยังออกจากน้องสแตมไม่ได้อะทุกคนก็เรา รักเขาเนาะ <laughs> กูรักเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ เราออกไม่ได้หรอกครับทุกคนถึงเราจะเป็นแค่คนคุยก็เหอะ สถานะคนคุยผมไม่เคยเป็นนะผมเพิ่งแบบมาเป็นครั้งแรกนี่แหละ เอาจริงก็งงตัวเองเหมือนกัน ถามว่ายอมได้ยังไงสงสัยรักแล้วมั้งรักมากด้วยแหละ <laughs> ถึงผมไม่รู้หรอกว่าเขาจะรักเราหรือเปล่าแต่เรารักเขาเท่าที่รู้อะ ไฟเขียวพอดีเลยโคตรโคตรดีเลยวะ โอ้ อ๋อวันนี้วันเสาร์ว่าอยู่ทำไมรถน้อย รถไม่ติดเท่าไหร่ก็ดีอยู่นะ โอ้อะไรครับเนี่ย ก็เป็นคนจะมือโอ้เรียบร้อยดีครับผม จ่าเอาไปแดกอีกแล้ว คนมีคู่ที่มาทำงานก็อิจฉากันเนาะ กอดเอวกันไปทำงานทุกวันทุกวันแต่ของผมผมก็ ถามว่าผมไม่มีหรอกแต่ผมก็มีความสุขในส่วนของผมแหละ เราอยู่ในแบบไหนเรามีความสุขแล้วก็อยู่นั่นแหละไม่ต้องซีเรียสมันเนาะ ของผมก็กลับบ้านไปนอน เราไม่โทรหาเขาเขาไม่โทรหาเรา ก็เศร้าดีครับ <laughs> โอ้ยอะไรกันครับเนี่ย ไม่คือการที่เราจะเป็นแฟนกันมันก็ต้องเริ่มต้นจากคนคุยนี่แหละเนาะ แต่ผมบอกเลยถ้าผมมีแฟนผมรักแฟนมากเลยทุกคนเอาจริงๆคือแบบในคลิปที่ทุกคนเห็นน่ะมัน ไม่แค่การทำงานของพี่เว้ยทุกคนมันไม่ใช่ข้ออ้างหรือว่าแก้ตัวนะ ก็มีแบบFC บางคนอย่างเงี้ยแบบว่าพี่คนหลายใจเลยอ่ะพี่หญิงเยอะที่จริงพี่ไม่มีเว้ยพี่แค่เข้าไปหาแล้วหลังจากนั้นพี่ก็ไม่ได้ยุ่งอีกเลยเว้ย ถ้าพี่มีแบบว่าเป้าหมายของพี่หรือว่าเอาง่ายๆคือคนของใจของพี่ที่พี่รักพี่ชอบอยู่แล้วพี่ก็จะอยู่กับคนนั้นแค่คนเดียวเว้ยส่วนเรื่องคลิปมันก็เป็นแค่การทำงานพี่จะแบบไปคุยกับใครทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยก็แค่นั้นเองนะฮะทุกคน ทุกคนเนี่ยคิดไปเองอะว่าพี่อะสาวเยอะที่จริงพี่ไม่มีเลยไม่คนหนึ่งก็ยังไม่มีเลยเนี่ย นอกจาก สาว CB แล้วพี่ก็ไม่มีใครเลยตอนเนี้ยพี่ก็คุยแค่คนเดียวอะ โอ้เอาไงดีถามเอาจริงๆเรื่องหยอกสาวนี่เราขี่มาแค่นี้เราก็สามารถหยอกเขาได้แล้วเนี่ย โอ้เส้นทึบนะพี่พี่จะรีบเสียงไปไหนเนี่ยโอ้มีข้างหน้านี่หว่าขอโทษนะครับ อย่าแซวผมนะม้าหนูไม่ใช่แล้วคนละเรื่องแล้ว <laughs> รถแรงเว้ยรถแรงเว้ย ได้ยินแต่เสียงเว้ย ไปแล้วทุกคน MotoGP เนี่ยไม่ใช่ละกูเล่นอะไรของกูเนี่ย เป็นไง Z800 อันนี้คือท่อที่แบบไม่ค่อยจะลั่นนะทุกคนก็จะประมาณนี้แหละ โอ้ ไม่รู้ว่าทุกคนยังแบบมีชอบ Z800 หรือเปล่านะ คืออันนี้ใช้งานจริงๆนะทุกคนคือผมขี่มาตอนนี้ 90,644 กิโลแล้วทุกคนเห็นปะ เนี่ยเห็นปะเนี่ย เป็นไงอ่ะมันก็ยังขี่แบบดีอยู่นะ อันนี้ผมขี่ใช้เวลาขี่มาประมาณ3 ปีปะ2 ปี2 ปี 8 เดือนแล้วกันเพราะว่าเอาตามค่างวดเลย <laughs> ตามค่างวดตอนซื้อมารถอยู่ที่ 24,447 โล 48 นี่หว่าไม่ใช่ 47 48 โล ประมาณนั้น เฮ้ยเสียงเบรกผมเหรออ๋อไม่ใช่ เสียงเบรกพี่เขา พี่สาว ลืมเติมน้ำมันรถนี่หว่า นี่ โอเคครับทุกคนคลิปนี้มีแค่นี้แหละมาหยอกๆเฉยๆเพราะช่วงนี้ไม่ได้ทำคลิปเลยเพราะว่าผมเข้าโรงงานไม่ได้นะเราไม่สามารถถ่ายคลิปในโรงงานได้นะครับทุกคนก็เอาเป็นว่า ถ้าใครชอบคลิปนี้ไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปสนุกๆเลยก็ว่า ออกมาชมๆไม่นั่นนี่ตกใจจนสาวมอง <laughs> ครับ โอเคขอบคุณมากครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย แล้วกูจะเข้ายังไงวะเนี่ย โทษนะครับโอ้บุกสารหมดแล้วเด้อ